สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for fun and variety นะครับ คลิปนี้มารีวิว ปลาเส้นทาโร่ ROLL ยาว 2 เมตร คือคลิปก่อนหน้านี้ ก็ได้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งยอดวิวก็สูงพอสมควรสำหรับช่องเล็กๆนะครับนะ ก็เลยนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปแรกที่รีวิวไปนะครับนะ ผมลืมบอกราคานะครับ ลืมบอกราคา ราคา 15 บาทนะครับซองละ15 บาท เหลืออยู่รสเดียวนะครับ แล้วช่วงก่อนหน้านี้นะ มันก็ ไม่มีของนะครับ ในเซเว่นไม่มีของ ก็เลยไม่ได้นำมารีวิว เพิ่มเติมนะครับ เพิ่งเห็นมีของในวันนี้นะครับ วันแรกเลย หลังจากที่หายไปได้ 2-3 อาทิตย์นะครับ สินค้าตัวนี้ ก็เลยจะนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ราคา 15 บาทนะครับ ขนาด 13 กรัม รสที่ผมรีวิวนะอยู่หน้า รสบาร์บีคิวนะครับ รสบาร์บีคิว ซึ่งการรีวิวครั้งนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาหรือโปรโมทสินค้าเขาแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันประสบการณ์การใช้สินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้นเองนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้านั้นๆนะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อ ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะก็จะไม่ นั่นมาก เพราะว่า จุดขายของเขาก็คือ 2 เมตรนะครับ มันจะอยู่ในซองอีกข้างในหนึ่งนะครับ วิธีกินนี่ก็ แกะ อันดับที่ 1 ก็แกะนะครับ อันดับที่ 2 ก็ เอามาออกมากินทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับนี่ ใช้ปากดึงมากินทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ไม่เราจะกินทีเดียวเลย 15 บาทเราจะโยนแต่เราต้องวัดก่อนไหม เดี๋ยวขอ อนุญาต ไม่มีเครื่องมือวัด นี่ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับนะ ผมก็ หนึ่งช่วงแขนนะครับนะ เมตรหนึ่ง สองช่วงแขนละ2 เมตรครับ น่าจะ2 เมตรนั่นแหละ เขาให้หยิบกินกัดกินทีละนิดทีละหน่อยนะครับนะ Aomsin for fun and variety จะ โมมคำเดียวสวบคำเดียวโตๆเลยนะครับนะ สินกินวะ
กินกินกิน
สินคนละครึ่งเลย หรือจะกินแค่นี้เดียว
กินมาเลย
กินหมดคนเดียวนะ คนละครึ่งก็พอวะ เอาคนละเม็ดหนึ่ง คนละเม็ดหนึ่งเดี๋ยวคนละครึ่งคนละครึ่ง ซื้อมาห่อเดียวครับ ก็เลยไม่ได้โมม คำโตโต โมมคำโตโต เหลือเม็ดเดียว Aomsin เอาไปเม็ดหนึ่ง อันดับแรก ต้องอย่าเพิ่งเคี้ยวครับถ้าเคี้ยว ไปในช่วงแรกมันจะ เหนียวมากแถวบ้านมันหยาบ ต้องให้น้ำลายเอนไซม์ซึมเข้าไปในเนื้อ ปลาเส้นก่อน เริ่มจะเคี้ยวง่ายครับ อมไว้สักหน่อยหนึ่ง แซ่บครับ มันก็คือปลาเส้น ปกติทั่วไปแหละ แต่เขาเห็นยาว2 เมตรเส้นเดียว เวลากินเข้าไป ครั้งเดียวทีเดียวทั้งคำ มันจะได้รสชาติมากกว่าเส้นเล็กๆ ทีละเส้นนะครับ ปกติเวลาผมกินปลาทาโร่เนี่ยผมก็จะ กำ <laughs> เป็นกำเลยโยนเข้าปากทีเดียวเหมือนกันเพราะว่า กินทีละเส้นมันไม่ได้รสไม่ได้ชาติมันเส้นเล็ก นี่คือความอร่อยของปลาเส้นนะครับนะไม่ได้โฆษณานะครับผม15 บาทครับก็พอ น่าจะซื้อมาเยอะกว่านี้ <laughs> สวัสดีครับ